สวัสดีครับ นี่ก็เป็นเช้าวันหยุดวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หลังจากดื่มกาแฟ ทานข้าวเช้าแล้วก็ มาดูแปลงผัก นะครับ ของผมเอง นะ วันนี้ก็ มาเตรียมดินนะครับ มาเตรียมดินอันนี้ทำเป็น กระบะนะครับสำหรับ ปลูกผัก อ่านี่ก็เตรียมดินไว้นะครับ หญ้าแห้วหมูเยอะก็ ขุดออกนะ อันนี้ก็เป็นผักที่ เพิ่งเก็บมาเหลือสามต้นสุดท้ายครับเป็น butterhead แล้วก็คะน้าต้นใหญ่เลยครับ ผมก็จะใส่ กากมะพร้าวแล้วก็ใบก้ามปูนะครับคลุกๆเตรียมดินไว้นะ อันนี้ก็จะมี มะเขือเทศ ผักชีนะครับ อ้าวไปดูตรงนี้นะครับอันนี้ก็ ขุดดินพรวนดินมาหมดแล้วนะครับหญ้าแห้วหมูทั้งนั้น นี่ก็เป็นกวางตุ้งอ้าวดูดิครับ หญ้าแห้วหมูยิ่งในแปลงผักนะครับเยอะมาก ไปดู ว่าเยอะขนาดไหน นี่เลยครับ นี่เลย อ้าวเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ เมื่อวานก็พรวนดินไว้นะครับขุดหญ้าแห้วหมูออกเห็นไหมครับ ด้านข้างเนี่ย โอ้เต็มเลยครับนั่นนะก็ปลูกที่ครับตรงนี้ นะ เตรียมดินไว้ นี่ครับ นะนี่ก็จะเป็น รากหญ้าแห้วหมูที่ขุดขึ้นมานะครับเยอะมาก ไปดูตรงนี้ก็จะมี อ้าวกลางมุ้งนะครับปลูกผัก สลัดนะครับ ไฮโดรโปนิกน้ำนิ่ง ไอ้ที่อยู่ด้านนอกก็โดนฝนเมื่อคืนครับ นี่ยังมี หยดน้ำเกาะอยู่เลย อันนี้ผมจะไม่ใช้ พวก ยาฆ่าแมลงนะครับ จะไม่ใช้เลยเราปลูกแบบธรรมชาติเพราะปลูกทานเองนะครับ ปลูกทานเองปลูกกินเองก็ แบ่งพี่ๆน้องๆที่อยู่แถวนี้นะครับ อ่านี่ก็เตรียมไว้ละ อันนี้ก็เป็นดินที่ขุดขึ้นมาเนาะก็เก็บไว้ครับ ไว้ใช้ อย่าลืมติดตามกันนะครับกดไลค์กดแชร์ ให้กับ นายแขกวาไรตี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมติดตามเรื่องราวไปกับนายแขกวาไรตี้ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปกันด้วยครับ